สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดแคมป์นะครับเป็นมีดเดินป่านะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นำมาแบ่งอยู่ทั้งหมดนะครับ2 4 6 7 เล่มนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ปานกลางนะครับมาจนถึงไซส์ที่ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่1กันนะครับ ตัวนี้เป็นมีดแคมป์ครับ นี่ครับ ทรงสวยนะครับ แต่งเว้าหลังนะครับสันมีดด้วยนะครับ เนี่ยครับความยาวของเล่มที่1นะครับอยู่ที่ 9.4 นะครับ 9.4 นิ้วนะครับนี่สำหรับคนที่ ไม่ค่อยชอบ มีดที่ยาวนะครับก็ประมาณนี้ครับได้อยู่นะครับ ไซส์ปานกลางนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วครับ สันนี่กำลังพอดีเลยนะครับอยู่ที่ 6.5 มิลครับเกือบ 7 มิลนะครับเป็นงานตีไล่ปลายนะครับ นี่ครับทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นนะครับวางเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนนะครับ เหล็กแหนบต้องตีร้อนอย่างเดียวนะครับเหล็กแหนบตีเย็นทำงานเย็นไม่ได้นะครับมันหนาเกินไปนะครับมันต้องตีร้อนก่อนนะครับนี่ครับ แล้วก็ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงดำนะครับ มีลายแดงนิดๆนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ งานฝีมือเลยนะครับผม ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยราคาเล่มละนะครับเล่มละนะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ 1,200 พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่2ครับ เล่มที่2ก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมนี่ทรงแคมป์นะครับ ความยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะครับ ความกว้างของใบมีดนะครับส่วนที่กว้างที่สุดนี่กว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ สันอยู่ประมาณ 6 มิลครับ สวยงามนะครับดูด้ามครับ ไม้พยุงนะครับด้ามประกบเป็นด้ามประกบไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ สีดำออกแดงเข้มนะครับ นี่ครับดำลายแดงเข้มนะครับ 1,200 บาทนะครับ เล่มที่3จะ แปลกเพื่อนหน่อยนะครับแปลกตาหน่อยนะครับตัวนี้เป็นทรงสปาร์ต้านะครับ เป็นมีดพกตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับก็เห็นมีดทรงนี้มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยนะครับ นี่ครับแนวย้อนยุคเลยนะครับ นี่สปาร์ต้าสวยครับตัวนี้ด้ามตัวนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับรมดำนะครับ ไม้ประดู่รมดำนะครับ ความยาวถ้าวัดจากสันนะครับก็จะอยู่ที่ 10.8 นะครับ 10.8 นิ้วแต่ถ้าวัดจากท้องที่มีเหล็กตรงนี้นะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับ 2.1 นิ้วนะครับ สันอยู่ประมาณนะครับ 6 มิลนะครับไล่ปลายนะครับ สวยงามครับ 1,200 บาทนะครับ สำหรับใครที่ชอบทรงนะครับสปาร์ตานะครับ มีดพกนะครับ เล่มที่ 4 ครับ ตัวนี้เป็นแคมป์นะครับ ใบเล็กทรงยาวนะครับ สวยไปอีกแบบนะครับผม ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.9 นะครับในแค่ 1.9 เองนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับผม สวยงามนะครับ สันก็ประมาณ 5.5 มิลนะครับ ไม่ถึง 6 นะครับแล้วก็ ไม่ถึง 5 จะอยู่ประมาณนี้ครับครึ่งกลางนะครับ 5.5 มิลนะครับ สันตรงเด้ครับ งานดีนะครับเนี่ยพวกนี้งานดีจริงๆนะครับ 1,200 บาทสำหรับคนที่ไม่ชอบใบกว้างนะครับใบแคบๆก็พยายามเอาใจนะครับเพื่อนๆหลากหลายกลุ่มเลยทีเดียวนะครับ จริงๆเนี้ยทรงเดียวกันนะครับขึ้นรูปมาจาก พิมพ์เดียวกันเพียงแต่ว่า ก็ออกแบบให้มันเล็กบ้างกว้างบ้างนะครับ อย่างเล่มนี้ก็ใบกว้างขึ้นมาหน่อยครับเป็นทรงแคมป์นะครับ หลังก็จะ drop ลงมานิดนะครับนิดๆนะครับ ให้มันดูแปลกๆครับ ความยาวอยู่ที่นะครับ 10.8 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 ครับสันก็ประมาณ 5.5 มิลครับ ด้าม ไม้พยุงครับลายสวยงามมากเล่มนี้นะครับ เอาละครับ เล่มที่ 6 นะครับ ใบยาวอยู่ที่ 10.8 ครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 ครับ สันประมาณ 6 มิลครับ เรามาดูด้ามนะครับ สวยงามนะครับ 1,200 บาทครับ เล่มสุดท้ายเล่มที่ 7 ครับ ตัวนี้มาด้ามไม้พยุงดำเลยนะครับ ดำสนิทเลยนะครับดำจริงๆครับ มันคนละเนื้อกันนะเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับพ่นสีดำกับรมดำแล้วก็เนื้อสีดำธรรมชาติจะต่างกันครับ ตัวนี้เป็นเนื้อสีดำธรรมชาติเลยนะครับมันจะสวยมากนะครับ เนียนนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะครับ ใบกว้างที่ 2.1 นะครับ สันประมาณ 6 มิลครับ ไล่ปลายนะครับ สันตรงเดะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ทักทายมาได้ครับ เบอร์โทรและ ID Line จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ทุกเล่มที่วางเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับ 1,200 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่รับโอนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ไม่สะดวกหรือไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ ไม่มีคนรับแทนก็ จะ แจ้งเป็นแบบโอนเงินก็ได้นะครับ นี่ครับ ในราคานะครับ 1,200 บาทนะครับผม ครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ